เดี๋ยวก่อนครับ ฮัลโหล <coughs> สวัสดีครับ เออ ไม่ใช่สิ ผม เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับช่องเล่นเกมไปมั่วได้ครับ ผมอาจจะไม่มีเครดงเครดิตอะไรนั่น วันนี้ก็จะมาแจกครับเฮจ้าครับ ผมต้องร้อยคลิปเกินหนึ่งนาทีงั้นผมจะพูดเลยก็ได้ ครับผมแบบเมื่อกี้ที่ผมนั่งทำคลิปแล้วมันก็หลุดใช่ไหมครับ ผมก็เลยไม่ทำแล้วแบบอธิบาย แล้วมันก็แบบทำหลุดตลอดเลย แล้วผมก็นั่งเกาน่องตลอดเวลา คือมันจะพูดยังไงวะ <laughs> ไม่อยากพูดอะ มันน่าอายครับถอนเกาน่อง มันคือสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าผมพูดไปตรงๆ ไกเกาใกล้ๆสิ่งไม่ดีอะเออไกลเกาไกล เกาเกาน่องลิ้นพงลิ้นพังหมดแล้วครับ ผมก็จะพูดยังไงให้เกินหนึ่งนาทีนะครับ แล้ววันนี้เราก็ จำใจ Cuphead ใช่ไหมครับ Cuphead Mobile เวอร์ชันหกจุดหนึ่ง นะครับ ผมอาจจะไม่ให้ทำเก่งเหมือนคนอื่น ผมก็ทำได้ อย่างน้อยก็มีคนดู ผมถามจริงผมผม ทุกคนทุกคนฟังผมนะ คือให้เราโดนด่าอยู่โดนใครด่า เออ อย่างกระทั่งเรื่องที่โดนด่าใช่ไหม ลุงพลสุดหล่อเออ นั่นแหละ มันไปด่าคนมั่ว เพราะมันอยากได้วิวแล้วเอาช่องไปขาย พี่เลียวบอยบอกอย่างเงี้ย ผมก็ดูใช่ไหมครับทุกคนรู้จักเลียวบอยไหมครับ โอเค คลิปเกินหนึ่งอาทิตย์แล้วผมก็จะมาดูกันนะครับว่า เราเราจะแจก Cuphead จริงไหม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ทุกคนดูด้วยนะครับ ถ้าไม่ดูผมเนี่ยเนี่ย Cuphead นะครับ Cuphead Mobile เนี่ย นะครับมันก็จบคลิปไว้แค่นี้ครับคนที่ดูครับ คลิปอยู่ใต้คลิปครับ คุณดูแค่คุณดูแค่หน้าคลิป คุณก็ดูใต้ ใต้คลิปเลยครับ จริงๆ